สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูรุ่งทิพย์นะคะ ก็จะมาสอนนักเรียนเรื่องวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ ก็คือวันนี้ค่ะ Loy krathong day นะคะ เราไปเรียนรู้เนื้อหาสำหรับวันนี้พร้อมๆกันนะคะ Loy krathong day ก็คือวันลอยกระทงนั่นเองนะคะคำว่าลอยกระทงนะคะ เขียนได้2แบบ LOI ลอย หรือจะลอยแบบนี้ก็ได้นะคะ เขียนได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเขียนแบบนี้นะคะ ลอยกระทง วันลอยกระทงนั้น one of the most popular and romantic festival เขาบอกว่าอะไรคะ เขาบอกว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งเลยที่มีชื่อเสียงแล้วก็โรแมนติกมากๆเลยในเทศกาลวันนี้นะคะ Full night of the 12th lunar month ก็คืออยู่ตรงกับขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 Fall in November Fall in November ก็คือส่วนใหญ่จะอยู่ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าลอยนะคะ ก็ใช้คำว่า to float กระทง กระทงก็คือสิ่งที่ vessel made of the banana stalk and leaves เป็นสิ่งที่ทำมาจากหยวกกล้วยแล้วก็ใบกล้วยหรือใบตองนั่นเองนะคะ Float กระทง decorate with ในกระทงมีอะไรบ้าง flowers มีดอกไม้ a candle เทียน and three joss sticks แล้วก็มีธูปนะคะ 3 ก้าน เราลอยกระทงเพื่ออะไรคะ To thanks and apologize a goddess of the river เพื่อที่ขอโทษหรือขอขมาแด่พระแม่คงคานะคะ Float away ill fortune ก็คืออะไรคะ ก็คือลอยสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าโชคร้ายเนี่ยลอยไปกับแม่น้ำนะคะ Bring good luck and happiness แล้วก็นำสิ่งที่ดีๆ หรือว่าสิ่งที่มีความสุขให้เข้ามาหาตัวเรานะคะ นี่คือวันลอยกระทงนะคะ ต่อไปอันนี้คือคำศัพท์นะคะที่เกี่ยวกับวันลอยกระทงนะคะ เดี๋ยวนักเรียนศึกษาตรงนี้นะคะ คุณครูให้ความหมายไว้แล้วด้วย ต่อมาค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดตรงนี้นักเรียนดูหมายเลขนะคะ คุณครูชี้ไป ตรงนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เลข2 ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร เลข3 เลข3ชี้ตรงนี้นะคะ เลข4ไปตรงนี้ค่ะ เลข5มาตรงนี้ เลข6ตรงนี้นะคะ เลข6แล้วก็เลข7ตรงนี้ค่ะ เลข8มานี่นะคะ แล้วก็เลข9 เลข9ตรงนี้มองให้ทะลุเข้าไป มองให้ทะลุใบตองเข้าไปนะคะ ว่าที่อยู่ข้างในใบตองนี้เขาเรียกว่าอะไร และสุดท้ายค่ะ ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ นักเรียนไม่ต้องวาดรูปนะคะ ดูอย่างเดียว แล้วก็เอามาใส่ค่ะว่าหมายเลข1 คำศัพท์ภาษาอังกฤษใส่เข้ามา ใส่คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาไทยไม่ต้องใส่มา ใส่เข้ามาจนครบทั้ง 10 ข้อนะคะ ค่ะ อันนี้คือวัน Loy krathong นะคะ นักเรียนศึกษาบทเรียนแล้วก็มาทำเอ็กซ์ไซส์ที่ 2 ลงในสมุดเล่มที่ 2 นะคะ จบบทเรียนเรื่องวัน Loy krathong แล้ว เจอกันใหม่เรื่องหน้านะคะ สวัสดีค่ะ